ที่นี่คือเมืองพง ท่าขี้เหล็ก พระธาตุลอนเดือง นี่เขาเรียกว่าสวนดอก บรรยากาศดีมาก สวยด้วย ถ้าใครได้มีเวลาได้มาเที่ยวก็มาเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ ท้องฟ้าก็สวยมาก แล้วก็มีพี่สาวนั่งกินมะม่วงอยู่ค่ะ ดูท่าน่าจะอร่อย กินอยู่คนเดียว บรรยากาศสบายมาก ถ้าใครได้มาที่นี่แล้วมีความสุขใจเย็นสบายใจ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ